ขาหน่อยขาหน่อยสิเข้าตะกร้าแล้วเออนั่นแม่ดันไว้ <laughs> เออเออเขาเอามือดันไว้
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
เราแบ่งไปให้พี่ปีด้วยนะคะพี่โอ๊ตเอาไปให้แล้วได้กินทั้งแม่กับลูกด้วยค่ะเด้อในหน่อยนี่ก็เป็นเก้าพุ่นเป็นเก้าสิกินให้เขาหรือแม่นสิไปเล่นตะกร้า <laughs> มือหน่อย <laughs> ไว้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  <laughs> ขาหน่อยขาหน่อยสิเข้าตะกร้าแล้วเออนั่นแม่ดันไว้ <laughs> เออเออเขาเอามือดันไว้ <laughs> เอออย่ากวนแม่ว่าอย่ามาเหยียบของแม่แม่สิกินอยู่ <laughs> เออกินบ่ทันเป็นแม่บอกน้อยอยู่พูดดิมือหน่อยนั่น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  <laughs> เออนั่นนั่นนั่นเขาดันออก <laughs> อ่านั่นนั่นใกล้แล้วใกล้แล้วนั่นโอโรโทรศัพท์แม่มาให้แม่หน่อยได้ลูกเร็วเร็วในกระเป๋าหน่อยแดงเร็วเร็วแลนพยายามสิสิเข้าไปกวนตะกร้าเขานั่นนั่น
ไปนอนเลยไปนอนเลยเดี๋ยว
หน่วยก่อกวนหน่วยก่อกวนก้าวแห้งหน่อยๆกินให้เขากินให้กวนเอาสังเกตขาหน่อย <laughs> เหยียบเหยียบเขาเหยียบของเขาเดี๋ยวเขาก็ยู่ออกอีกเดี๋ยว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 เขาก็ดันออก <laughs> อีกไม่นานอีกไม่นานเดี๋ยวก็โดนดันออกนั่นจอตาสิเขาตะกร้าอย่างเดียวพุ่นหนูกินบ่ได้ค่ะแต่ว่าหนูสิกวนผุนมือหน่อยมือหน่อยมือหน่อยนี่เขาแล้วเอามืดไปว่าสั่นเตรียมแล้วเตรียมเก็บตะกร้าให้แม่แล้วค่ะเก็บตะกร้าเรียบร้อยเข่าสองขาเยี่ย <laughs> ใบข้าวอุ๊ยช้างพังจริงๆเข่าตะกร้าแล้วยังสิใส่ตะกร้าล้างน้ำตีนี่ฮะ โอ้เนาะพุ่นอืมหมดแล้วนั่น <laughs> เพิ่นเอาเก็บมาเก็บตะกร้ามาให้แม่เร็วแม่เข้าเก็บตะกร้ามาเออแตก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 เปาะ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 เลยวะเอาตะกร้ามาเอาตะกร้ามาอย่าเล่นตะกร้าอย่าเล่นตะกร้าเก็บมาเก็บมาขาวอุ้ย <laughs> เขาได้เสย <laughs> อุ้ยอุ้ยแตกแตกไม่เข้าออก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 ทำไมออกทำไมตายเอาออกตายเอาออกเอาออกลูกตายเอาออก <laughs> ตายเอาตะกร้าออกมาตายตายเก็บตะกร้าออกมานั่นมีการเอาขาเคลียร์เข้าไปอีกตายเอ้ยเก็บตะกร้าออกมาเร็วเร็วเร็วเสร็จเลยจังได้เสียวออกจากเด็กหน่อยได้บัตรตานนี่อืมมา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 เปลี่ยนกันมามามาใส่ละกวางหน่อยอยู่ใส่ละหึมามาเปลี่ยนกันมาเขาเขามาพี่เขาเขาเอ้ยแม่เข้าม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 าพี่แม่พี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 ่มาเอาพี่เร็ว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 มาพี่มาเอานี่มามามาเร็วเร็วเปลี่ยนกันแม่เข้าอดอดเอาหญ้ามาโยนให้แม่ตายนะไว้ไปเอาหญ้ามาโยนให้แม่ตายก่อนอืมอืมพ่อใหญ่เต็มเอ้ยมาเอาออกเด้อนี่เหยียบตะกร้าแตกพังหมดแล้วบ่ต้องโยนหลายบ่ต้องโยนหลายเพราะว่าตายบ่โอ้เบบหมดแล้วแม่ตายบ่กินล่ำกินตะไบจ้าก่อนจ้าก่อนใจสวยก่อนลูกใจสวยโอ้บ่ยอมออกเลยเออนั่นไปพุ่นไปกินหญ้าให้เขาอุ้ยเนาะคือมาผู้เดียวหล่อคนนับบักนัดให้หลงก่อนนะหล่อเว้าผ้าส่วนเว้าให้คนหลงหัวบักนัดก่อน <laughs> มาแล้วนะคะสับปะรดซื้อสับปะรดแถมอ้อยจ้าเพิ่นว่าแม่นบ่ บ่พ่อใหญ่เต็มตัวจะเฝ้าเว้าเฮาสิส่วนเพิ่นเว้านี่นะ ให้นับไม่จักสามสี่รอบเบิ่งกันนะ <laughs> Elephant Food นะคะ มาส่งถึงที่นะคะ บริการถึงที่เลยนรินทร์สุดหล่อ
อ๋อของพลักเนาะโอ้ยหมด
โอ้ ลมเย็นดี ลมฝนลมฝน มึงหน่อยๆเพิ่นเข้าไปอยู่ใต้ท้อง <laughs> เพิ่น โอ้ เสียงลมนะคะ เสียงลม ลมแห้งแห้ง อีหลาออกมาหาผู้บ่าวให้ผู้บ่าวเบิ่งโฉมงามแน่พ่อผู้บ่าวได้แถมบักนัดแน่เป็นหยัง เร็วๆ ลมลมมันพัดกายไปหมดแล้วเมื่อกี้ตกมาโซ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 อยู่ ขอบคุณแม่แลนนะคะสำหรับสับปะรด มาให้ลูกสาวนะคะ ส่วนเพิ่นคุยเพิ่นกับบ่คุยน้ำเฮาจังแม่นเนาะ
ยังไม่กินโอ้
<laughs> นี่ละข้อยอยากได้ยินคำนี้ละ <laughs> เพิ่นย้านหลงว่าเพิ่นนับได้เท่าใดแล้วเพิ่นเลยบ่กล้าเว้าพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวสิครับ
มามาผู้เดียวถูกแซวเลยจอยแท้พี่นรินทร์นี่กันมาส่งบ้านนี่ดุดุนี่ <laughs> บ่แม่นลูกสาวแซวได้แม่นี่ล่ะแซวเอง เป็นหยังนั่นน้อยๆนั่น
ครบแล้วครับครบแล้ว
ฮะ ครบละติ
ครับผม
ห้วยแม่นบ่ล่ะ
น่า
น่าน
น่าน
แม่นบ่ล่ะฮึ
แมน
ไปบ่องใดแน่นี่
จากกัน
ที่ไปบ้าน ท่านออดแล้วก็บ้านเจ้ากาครับผม
อ๋อจ่ายสดจ้า
ขอบคุณครับเดี๋ยวขอถ่ายรูปได้ไหมครับ
ค่ะ โอเคค่ะโอ้ยถ่ายรูปน้ำแนวว่าสั้น เป็นคนดังตัวนี้ผู้บ่าวขอถ่ายรูป
ไปคือไปคือไปลูกสาวมาถ่ายรูปเลยเป็นยังลูกสาว
อู้นลูกสาว
คนจะมีแห้ง
ลูกสาวคนงามบ่กล้ามา
แห้งงานนะ
เออเอาเจ้าทายข่อยข่อยกะทายเจ้าเนาะ
หนึ่งสองสามโอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ผู้เป็นสิได้พี่แห้งเฮ็ดงาน
เอานั่งหน้ารถไปน้ำบ่
งานมาที่บอกขึ้น
<laughs> หาตุ๊กตาหน้ารถเนาะ
เขาจะไปน้ำข่อยบ่ถามก่อน
ถามเบิ่งเขาสิไปน้ำบ่ล่ะ
ลาไปน้ำไอ้บ่ ไปดอก
<laughs> ลาคืออักแท้เนาะ
ลาคือเห็นคือเงี้ยอยู่คือเสู้หูหนูจะละ
<laughs> ลาบ่กล้าออกจากหูเลยลาอยากอาย
เป็นคบเก่งบ่
แม่น
เลี้ยงหนูยังไงสิมาครบลูก
อืม มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มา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 ตักทายพี่นรินทร์เบิ่ง เป็นก้าวแท้ๆได้เอาหยังให้ก็จับน้ำเมอย่างเดียว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เนี่ยแต่สิกินได้เด้อเนาะ
แน่นโอ้ยบางมือนั่นเอาเข้าปากเนาะเดี๋ยวเอาออกค่าคอออกออกออกอยู่ เออนั่นเขาหอบหนีแล้วบ่นี่ อืมกาแฟเอ้ยเห็นเขาหยอกอันลักกี้แน่ก็บ่ได้ จ่ายสวยเบิ่งตายจากกันแล้วเร็ว
ไม่จ้ากันโอ้
พุ่นเบิ่งเบิ่งเบิ่งหน่อยๆไปเฟียเล่นแต่นี่ <laughs> โอ้ยเบิ่งเขาหันหนีเลยว่าหยัง อันนี้คือบ่อยากได้นี่คันอยากนมเขาเต้าแล้วอันนี้คืออยากกวนนี่
โอ้จะถือเตะสักบาทซะเนาะเนาะเบิ่งแนวนี้
เออก็มือเศร้าก็กวนเขาก็ยังว่าเออนั่นเออนั่นเออนั่น
เออกินเอาเออกินเอาเองเออสิเขาป้องเก้าทีละ
เออนั่น <laughs> มองนี่ลาหนูออกมาเพิ่นสิว่าติเนาะเออชอบโยกชอบมาเล่นแต่มองนี่ล่ะ มองนี่เขาก็รำคาญ อืมลงเพิ่นยืนหลับมุยๆอยู่
อันนี้ลูกสองบ่เนี่ย
แม่นจ้าลูกสองนี่
ลูกสองบ่ซ้ำมาเป็นลูกสองเนาะ
อืม เหมือนเหมือนมีอีกตัวในท้องไงท้องบ่ยุบเลย
ถ้ามันออกมันก็ออกนาทีนั้นเดียวกันนั่นล่ะมันออกไปอีกสามเดือนออกอีกทีนึงเดี๋ยวนะ
แม น <laughs> จักละ หาอีกตัวหนึ่งมันออกง่าอยู่ในท้องเฮ็ดจังใดเอาเจ้าสิว่าจังใด
น่า น่านบัดที่บอกขึ้น
เออ
สาวน้อย
นั่นเบิ่งถั่ว
สาวปี
พุ่น
สาวปีเอ้ย
เออจำเสียงพี่นรินทร์ได้บ่
โอ้ผู้สาวได้น้องลืมเลยว่าลืมลืมผู้บ่าวเลยตัวนี้แม่
เงย <laughs> หมู่ว่านเลย โอ้ข้าวฝนตกอีกแล้วเฮ้ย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  อย่าไปเฟียเขาเดี๋ยวก็โดนอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เออนั่นเมื่อกี้เมื่อกี้โดนเขาเอาหางฟาดแล้ว ช้างฟาดหางได้เมื่อกี้ยังบ่เข็ดอยู่ ยังสิแล่นไปเฟียหมุนเขาอีกอยู่ งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่นะคะแม่แม่ฝนตกแล้วบายบายจ้า